สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะมานำเสนอเรื่อง หลักพยากรณ์ของคนเกิดปีชวดตามตำราพรหมชาติ คนเกิดปีชวดหรือปีหนู ชายหรือหญิงที่เกิดปีชวดจะเป็นคนธาตุน้ำ ชันษาเป็นเทวดาผู้ชาย มิ่งขวัญสิงอยู่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วย หลักการทำนายท่านว่าผู้เกิดปีชวดสิริตกที่หัวพรหมอาทิตย์เป็นปากท่านว่าพูดจาเด็ดขาด อวดโอหัง มักทำอะไรตามใจตัวเองเป็นใหญ่ ไม่สู้ฟังใครๆเท่าไหร่นัก แต่ทว่าคำพูดถึงแข็งกระด้าง แต่ก็เป็นที่ถูกใจของผู้ใหญ่ มักก่อศัตรูเพราะคำพูดของผู้น้อย อังคารเป็นใจท่านว่าใจมักเหลาะแหละไม่แน่นอน มักง่ายชอบเปลี่ยนแปลงหากมีเพื่อนนิสัยชั่วก็จะชั่วเป็นอันธพาลไปเลย แต่ถ้าคบบัณฑิตจะก้าวหน้ามีเกียรติ มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต สภาวะทางจิตใจมักมากในกามคุณ หลงมัวเมาในเพศตรงข้าม พฤหัสเป็นที่นั่ง ท่านว่าเกิดที่นี่ มักไปได้ดีที่แหล่งอื่น จันทร์กับพุธเป็นมือ ท่านว่าไม่ชอบอยู่นิ่งเฉยโดยไม่ทำงานมีความเพียร ขยันขันแข็ง ประจบเอาใจผู้ใหญ่เก่ง หากได้รับการศึกษาดี ย่อมไม่ตกต่ำ เพราะเป็นคนมีฝีมือเหนือกว่าคนอื่น ท่านผู้เกิดปีชวด ถ้าเกิดเวลากลางวัน จึงจะดี เกิดกลางคืนไม่สู้ดีนัก เป็นชายจะอาภัพ ศุกร์กับเสาร์เป็นเท้า ท่านว่าชอบเดินทางไกล ท่องเที่ยวอยู่เสมอด้วยเหตุนี้เกิดที่นี่จึงไปตั้งถิ่นฐานอยู่ภูมิลำเนาอื่น พึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ เป็นหญิงมักจะมากชู้หลายคู่ครอง หรืออาภัพสามี ตัวเองใจแข็ง ปากจัด ท่านผู้เกิดปีชวด เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 ได้แก่ หนูท้องขาว ธาตุน้ำทะเลมหาสมุทรมักเป็นคนมีสติปัญญา ใจบุญ ทำราชการจะมีเกียรติเจริญก้าวหน้า จะมีข้าทาสบริวารมาก หากทำไร่ทำนาหรือค้าขายจะมีกำไรได้ทรัพย์มาก จะได้เป็นหัวหน้า แม้นอยู่ในสารทิศใดๆ จะได้เป็นใหญ่กว่าใครๆ ท่านผู้เกิดปีชวด เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ได้แก่ หนูหลิ่ง ธาตุน้ำลำคลองที่คนอาศัย มักจะได้รับความเดือดร้อนยุ่งยากใจ ข้าไทยเลือกสวนนาไร่แม้นมีมาก จะถูกเขาเบียดเบียนแบ่งส่วนไป พูดจาพาทีมักกลับกลอกไม่ยั่งยืน ทำราชการมักยศน้อย ถอยลงหากทำการค้าทำไร่ทำนา จะอยู่พอมีพอกินสบายตัว ผู้เกิดปีชวด เดือน10 เดือน12 เดือนอ้าย ได้แก่หนูผี ธาตุน้ำป่าลำธาร มักตกระกำลำบากเมื่อน้อย หากขาดการศึกษาอบรม มักใจบาป หาเลี้ยงตัวด้วยความยากไร้ไม่พอกิน ทำราชการ อาสาเจ้านายดี ทำการค้า ทำไร่นาจะมีอยู่กินเสมอหน้าคนทั่วไป ท่านผู้เกิดปีชวด เดือนยี่ เดือนสาม เดือนสี่ ได้แก่หนูตะเภา ธาตุน้ำ สระน้ำบ่อ มักจะอยู่นิ่งเฉยไม่เป็น มีความขยันหมั่นเพียรดี มีความคิดริเริ่มแปลกๆใหม่ๆ ทำราชการจะก้าวหน้า ทำเลือกสวนไร่นา แม้นค้าขายก็ดี มีกำไร เก็บเงินทรัพย์สินมากๆ มักมีลูกหลานมาก ใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดี ไปอยู่ต่างถิ่นก็มีคนนับหน้ายำเกรง ชะตาคนเกิดปีชวด ทำนายตามลักษณะวัน วันอาทิตย์ ตกปางเมื่อพระยาสัตตลุง ถูกเขานำไปประหาร ท่านว่าไม่ดี มักทุกข์ร้อนใจ แต่รูปงาม วันจันทร์ ตกปางเมื่อนาง12ถูกนางยักษ์หาเรื่องควักในตา จะได้รับความลำบากในการประกอบอาชีพ จะมีบุตรมาก สบายเมื่อแก่ วันอังคาร ตกปางท้าวมหายักษ์ นำเอาพระยาสัตตลุงไปกักขังไว้ มักจะได้รับความยุ่งยากใจเพราะญาติมิตรบริวาร วันพุธ ตกปางเมื่อท้าวมหายักษ์นำเอาพระยาสัตตลุงไปฆ่า มักเป็นคนคิดมาก มีความทุกข์ใจอยู่เสมอ มิสู้ดี วันพฤหัสบดี ตกปางเมื่อเทวดาลงมาชุบชีวิตสัตตลุง ให้ฟื้นคืนชีพ ท่านว่าจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีผู้ชุบเลี้ยงทำกิจการใดๆก็ราบรื่นดีนักแล วันศุกร์ ตกปางเมื่อเทวดาเสกอาหารทิพย์มาทำขวัญบายศรีให้พระยาสัตลุง ท่านว่าจะเป็นคนมีเกียรติ มีชื่อเสียงดีนักแล วันเสาร์ ตกปางเมื่อพระยาสัตลุงได้เดินทางไปครองเมือง ท่านว่าจะลำบากเมื่อน้อย และเจริญก้าวหน้าเมื่อใหญ่ดีนักแล สำหรับวันนี้ขอจบหลักพยากรณ์ของคนเกิดปีชวดตามตำราพรหมชาติ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุข สมปรารถนา โชคดีตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ